คนดีก็มีเขาเรียกว่าน่ารักดูแล้วแหมเราก็ชื่นตอนนี้มีมาร้ายด้วยเขาเรียกว่ามาต้มมาตุนอ้าวเป็นใครบ้างที่มาต้มตุนชาวซอยเธอของเราไปชม
เฮ้ย เดินเลยวะ ไม่เห็นคนหรือไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหนละโคย อะไรของมึงวะ อะไรมึงว่าใครโว้ยว่ามึงไง อย่าละโว้ยอย่าละโว้ยของเองมันแค่100 แรงม้าของข้า1,000 แรงควาย
เฮ้ยงั้นรีบถอยไว้นี่หมื่นแรงช้างไป
จะรู้ว่าพ่อมาหาฉันแล้วไม่ใช่คนแบบนั้น พ่อมาหา ไปไหนมาเลยฮะลูกเนี่ยพวกเขาบอกกับพ่ออย่างเงี้ยไม่เคยเชื่อพ่อเลย
ฉันไม่ใช่มหาเดินนี่มหาเด่น
นี่แสดงว่าลุงเนี่ยจะมาเป็นมหาแทนพ่อมาหาฉันพ่อมาหาเดินฉันไม่ได้
ก็เมื่อคืนยังนอนคุยกันอยู่เลย ยังเกลี้ยกล่อมมาบอกให้เอาเงินเนี่ยกลับไปคืนวัดซะ
มาพอเด็ดมานะ
แล้วนี่พอเช้าขึ้นมาก็ไม่มีนะ พอเช้าขึ้นมากลับของเขิงหายหมดทั้งบ้านเนี่ย หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
มาหาต้องหนี
คนเราอะนะเมื่อได้รับเงินบริจาคมามากมายก็ย่อมเกิดกิเลสเป็นของธรรมดาเพราะว่าของแบบนี้นะ
พ่อจริงแล้วตายไปแล้ว ทำไมต้องถือพ่อมาหาเป็นพ่อ
ถ้างั้นน่ะมันไม่หยุด
มันมีเรื่องอะไรกันเหรอ
เอาไหมน้ำ
ซื้อน้ำ
อ๋อมีศักดิ์ศรีเหรอ
ไม่กิน ไม่กินน้ำจากมือเลยเว้ย
อ๋อเหรอ ข้าก็อยากรู้ว่าเองสองคนจะอดได้สักกี่น้ำ
มันดูถูกเรามาก ไอ้น้อง มึงเป็นคนนะมึงสังวรไว้มึงเป็นคนไม่ใช่หมา โอ้ย ศักดิ์ศรีความเป็นคนมันยิ่งใหญ่ล้นฟ้ามึงอย่าลดตัวไปเลีย มันล้างเท้าแล้วไอ้น้องน้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มเสมอหนึ่งฝนจะตก
แต่ก็ยืนรอชายในยอดดวงใจอยู่นะบนยอดตึก 16 ชั้น แล้วทีนี้พระเอกคือชายยอดดวงใจเนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาแบบไม่ใช่หล่อนะมาแบบทุเรศเลยโดนยิงขาลากมาร้องโอดโอยร้องโอดโอยมา
โอดโอยมาเลยนะ
ใส่อารมณ์เต็มที่นะใส่อารมณ์เต็มที่
เนี่ยถ้าพระฉันเพลฉันไม่ได้เข้าฉากฉันกลับบ้านเลยนะ
นี่ไปนั่งโต๊ะผู้กำกับได้ยังไง อย่าลืมนะ อ่ะสเลดสเลด โอ้สเลดสเลด
ทำไงอะครับ
ไม้อยู่ไหนอะไม้ นักแสดงพร้อมไหมครับพร้อมนะพร้อมนะยายพร้อม
พร้อม
ตีสเลดเลย โอ้จะบ้าตาย ใครเขาตีสเลดกันอย่างนี้
ตียังไงล่ะครับ
โอ้ย มานี่ อ้าว
จะไปรอดไหมเนี่ย ใช้ตาซ้ายนี่ใช้
และในรอบนี้นะคะ โดยปกติถ้าเห็นเราอยู่ตรงนี้ก็จะรู้ว่าเราจะมีการวางระเบิดกันนะคะ
ครับแล้ววันนี้เป็นยังไง
โดยเราจะมีดารารับเชิญมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เมาส์กันคุยกันถึงเรื่องของผลงานความสนุกสนาน
ต่างๆนานา
และตรงนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราก็จะต้องมีการวางระเบิดกัน โดยเรามีแผ่นป้ายต่างๆ ให้เขาเลือกกันนะคะ เริ่มจากตรงนี้ค่ะ
มันมีป้ายอะไร
เครื่องสำอางอารอนนะคะ ก็ต้องเลือกกันไป
อ๋อให้เลือก
นี่เลือกกันไป
อาหารปลาสูตรพิเศษ CP
ให้คุณหม่ำค่ะ
เลือก
มัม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 มารุโจก็อร่อย
ครับครับครับ
ให้คุณแท่งค่ะ
ค่ะ ร้านแว่นตาหอแว่น
ให้แดนนี่
ขนมปังทวิสทวิสใส่ใจให้อร่อยจริง
ให้เจ ตา
และสปาย White Wine Cooler นะคะนั่นก็คือ
ให้โหนง น้องโหนง
แผ่นป้ายทั้ง 6 ป้าย ซึ่งแขกรับเชิญของเราก็จะเลือกให้ทุกคนยกเว้น
ครับ
ครับ
ตัวเดียนเองนะเพราะจะมีของตัวเองแล้ว1ป้าย
ครับ
ความมันยังอยู่อีกเพียบนะคะ เราพักกันแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงต่อไปเดี๋ยวเรามาถอดสลักระเบิดกัน